โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้ออำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1ขอเข้ารับการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2565 จำนวนทั้งสิ้น 375 คน และมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 25 คน โดยมีนายบรรพตพิมพ์รสดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนายอภิชาติแสงลีเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ วิถีพอเพียง เอกลักษณ์ของระดับปฐมวัยคือการออม ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือการแปรรูปน้ำหมากเม่า คุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน ความรับผิดชอบ ความพอเพียง ความมีระเบียบวินัย
โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ ได้เข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ดำเนินงานตามโครงการและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งปัจจุบันได้ดำเนินกิจกรรมตามกรอบโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ดังนี้ โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ ผ่านการตรวจสอบคุณภาพระดับ 2 ดาว ตามประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 เมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2564 และมีความประสงค์ขอรับการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาวในปีการศึกษา 2565 นี้ โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ ได้รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2565 ไปยังเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ ได้จัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาวทุกข้อ และได้พิจารณายกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว ปีการศึกษา 2565
โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ ใช้นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ผ่าน 7 กิจกรรมสร้างสรรค์คนดี CHSK Model ดังนี้ ช หรือ C8 Corporate Social Responsibility ความรับผิดชอบ ประกอบด้วยกิจกรรมสุขาจ๋ากับหนูน่ารัก กิจกรรมสุขาพาเพลิน กิจกรรมเขตปันรัก สอเสือ หรือ S มาจากคำว่า Sufficiency ความพอเพียง ประกอบด้วยกิจกรรม กิจกรรมขยะมีคุณค่า กิจกรรมออมดีมีเงินเก็บ คอควายหรือ K มาจากคำว่า Courage and Discipline ระเบียบวินัย ประกอบด้วย กิจกรรมขึ้นลงชิดขวารักษาวินัย กิจกรรมของหายได้คืน เป็นการร่วมมือการพัฒนาคุณธรรมที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา อย่างเป็นรูปธรรม ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยนำกิจกรรมโครงงานคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มาใช้ในการดำเนินงาน ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเองจนก่อเกิดความประพฤติที่ดีงามเป็นประโยชน์ ส่งผลให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างเรียบร้อยและประสบความสำเร็จในทุกกิจกรรม
โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ มีโครงสร้างการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ มีการจัดทำและเผยแพร่กิจกรรมด้านคุณธรรมต่างๆ นอกเหนือจากการประชุม ทางโรงเรียนยังสร้างเครือข่ายการรับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสาร จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ เพื่อเผยแพร่ต่อสาธารณชนอย่างมากมายหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไลน์โรงเรียน กลุ่มไลน์ของเครือข่าย หรือเฟซบุ๊กของโรงเรียนอีกด้วย โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ ได้ร่วมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ระหว่างโรงเรียนน้ำพุงจัดระเบียบวิทยา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 110 บ้านชมพูพาน และโรงเรียนบ้านต้อนราชดำรงวิทย์ โรงเรียนได้ดำเนินการนำนักเรียนเข้ารับการอบรมคุณธรรม จริยธรรม ค่ายยุวชนคนคุณธรรม ณ โรงเรียนบ้านหลุบเลา ตลอดจนการนำนักเรียนเข้ารับการอบรม ทำกิจกรรมนำเสนอผลงานโครงงาน และกิจกรรมนั่งสมาธิ ณ ห้องคุณธรรม โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ รวมถึงกิจกรรมการนำนักเรียนทำบุญใส่บาตรทุกวันพระ ที่หน้าโรงเรียน โครงงานคุณธรรมโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ สามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ โดยมีการเผยแพร่การนำเสนอโครงงานคุณธรรมในระดับชั้นต่างๆให้กับโรงเรียนในเครือข่าย และเผยแพร่ผ่านเพจโรงเรียน และเฟซบุ๊กของโรงเรียนเพื่อเป็นแบบอย่าง นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ มีความรับผิดชอบ พอเพียง มีระเบียบวินัย มีจิตสาธารณะ มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น ชุมชนและสังคม โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อได้มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียน เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ด้านความรับผิดชอบ พอเพียง และความมีระเบียบวินัย เช่นเกียรติบัตรทำความดี กิจกรรมของหายได้คืน กิจกรรมเขตปันรัก กิจกรรมเป็นผู้มีคุณสมบัติดีเด่นด้านคุณธรรม และจริยธรรมตามแนวทางศีลห้า คณะครูโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ ได้นำเสนอผลงานด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และส่งเสริมด้านคุณธรรมทั้งในระดับเขตพื้นที่ และระดับเครือข่าย ครูโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ ได้มีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมกับครูโรงเรียนในเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมร่วมกัน โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อได้มีการประเมิน และสรุปผลการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรมทุกกิจกรรม โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อนำผลงานโครงงานคุณธรรม นวัตกรรม กิจกรรมชุมนุม เผยแพร่ และขยายผลเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมกับโรงเรียนในเครือข่าย แต่ด้วยสถานการณ์การแพร่เชื้อของโรคโควิด-19 โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อได้ปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน ผ่านช่องทางออนไลน์ อาทิเช่น จดหมายข่าว และประชาสัมพันธ์ และวิดีโอการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ ได้ทำการประเมินพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของนักเรียนทุกคน ในแต่ละระดับชั้น จำนวน 3 ด้านคือ ด้านความรับผิดชอบ ด้านความพอเพียง และด้านความมีระเบียบวินัย โดยให้ครูประจำชั้นทุกระดับชั้นใช้แบบสังเกตพฤติกรรม เป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูล และพบว่า ผลการประเมินคุณธรรมทั้ง 3 ด้านของนักเรียนทั้งหมด มีค่าเฉลี่ยสูงกว่า 80% ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้
โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ ขอขอบคุณครับ
โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อนามเกริกไกรสถาบันรวมดวงใจสัมพันธ์ฉันน้องพี่น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงขององค์ภูมิวินัยดีกิจกรรมเด่นเน้นคุณธรรมล้ำเลิศวิชาการมีองค์พระพุทธสิทธิ